ผมไม่เคยเชื่อเรื่องเทวดาหรือนางฟ้าเลยแม้แต่น้อย เช่นเดียวกับเรื่องของนรกหรือสวรรค์ เชื่อแต่ว่า ทุกสิ่งที่กระทำลงไป ล้วนเกิดขึ้นที่ใจ ทำดีใจก็เป็นสุข ทำชั่วใจก็เป็นทุกข์ จนกระทั่งเช้าวันนั้น ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง
ตัวข้านี้มีนามว่าปีติคีตา มีความหมายว่าผู้มีจิตยินดีในเสียงดนตรี ข้าเป็นคนธรรพ์อาศัยอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา อันเป็นภูมิสวรรค์ชั้นแรกสุดในบรรดาภูมิสวรรค์ทั้ง6ชั้น เดิมทีก่อนที่ข้าจะมาเกิดเป็นคนธรรพ์ มีหน้าที่บรรเลงเพลงรับใช้ชาวสวรรค์นี้ ข้าต้องทนเสวยทุกขเวทนาด้วยอำนาจฤทธิ์แห่งโมหะ ชักนำให้ข้าไปเกิดเป็นลูกสุนัขจรจัดเพศเมีย วันหนึ่งข้าถูกมนุษย์ใจบาปทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส ไม่รู้ว่าจักต้องตายเมื่อไร จนมีชายหนุ่มผู้หนึ่งมาพบข้าเข้า ตามวิสัยแห่งเทพมักจะย้อนกลับไปดูว่า บุญกรรมอันใดที่ส่งเรามาเกิดบนชั้นสวรรค์ เมื่อรู้ว่าอาสัญญกรรมที่ทำให้ใจข้าเป็นสุขก่อนตายเป็นตัวชักนำ ข้าจึงรีบรุดมาจากจาตุมหาราชิกา เพื่อกล่าวคำขอบคุณแก่ท่านผู้มีพระคุณ แต่ด้วยมิติของเวลาที่ต่างกัน ข้าจึงหวั่นใจว่าอาจจะมาถึงโลกมนุษย์ไม่ทันการ และไม่มีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณท่าน แต่บัดนี้ ท่านอยู่ตรงหน้าข้าแล้ว ขอท่านผู้มากด้วยเมตตา จักโปรดกรุณาข้าอีกสักครั้ง ให้ข้าบรรเลงเพลงสวรรค์ เพื่อส่งท่านผู้มีบุญญาธิการสู่ดาวดึงส์ชั้นฟ้า อันเป็นสวรรค์ชั้นสูงไปยิ่งกว่าจาตุมหาราชิกาด้วยเถิด
ผมเหมือนต้องมนต์สะกด ให้หยุดไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ งามยิ่งกว่าสตรีใด ไพเราะยิ่งกว่าบทเพลงไหนๆ และนั่นเป็นภาพสุดท้าย ที่ผมได้เห็นคุณปู่ ก่อนที่ท่านจะจากไป ท่านจากไปพร้อมกับผู้หญิงที่เราเรียกกันว่า นางฟ้า